ทำไมค่า ad ถึงแพงขึ้นมาก ๆ ในปีนี้ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกถึงสาเหตุที่ทำให้ค่า ad แพงนะครับรวมถึงวิธีการแก้ไขที่ได้ผลดีที่สุดในตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการนะครับผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็กด save ไว้ได้เลยเพราะผมมั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเตือนก่อนนะครับว่ายุคนี้เป็นยุคที่คอนเทนต์เยอะแล้วก็overload มากๆนะครับในวันวันหนึ่งที่คนคนหนึงหรือว่าลูกค้าของเราเขาไถฟีดเนี่ยสิ่งที่เขาสามารถเจอได้ในหนึ่งวันน่ะมันมีจำกัดนะครับแล้วมันก็เป็นไปได้ยากมากที่เขาจะบังเอิญนะครับไปเห็นคอนเทนต์ของเราพอดีนะครับที่เราจะต้องการขายเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เราก็เลยมีการยิง ad เกิดขึ้นใช่ไหมครับเราทำการจ่ายเงินเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ให้คนที่สนใจสินค้าของเราเขาเห็นนำไปสู่การซื้อด้วยความที่คอนเทนต์เนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแต่จำนวนผู้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ค่อยเพิ่มมากกว่าเดิมเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะตอนนี้ทุกคนแทบจะอยู่บนโซเชียลมีเดียกันหมดแล้วนะพื้นที่ตรงนั้นมาเลยเหมือนกับยิ่งมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับจริงๆมันก็หลักการเดียวกับพวกอสังหานะครับ และการยิง ad เนี่ยก็จะเป็นระบบประมูลนะครับ คือเราอะผู้ประกอบการใช่ไหมเราก็ต้องไปประมูลนะครับแข่งกับคนที่ยิง ad ในความสนใจเดียวกัน ทีนี้วิธีแก้เลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปแข่งยิง ad นะครับด้วยการใช้ interest หรือว่าความสนใจแข่งกับผู้ประกอบการคนอื่นๆ แต่เราสามารถสร้าง custom audience ด้วยเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับ เหมือนเราไปทางด่วนเลยครับ ไปคนละทางกับคนที่เขายิง ad ด้วยความสนใจเลย เขาอยู่ตรงนี้เราไปยิง ad ทางด่วนตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีปัญหาตามมาอีกนะครับว่าแล้วจะไปเก็บเบอร์โทรจากอีเมลที่ไหนมาให้ได้มากๆ solution ให้นะครับก็คือด้วยระบบ เอ ไอ Automation นะครับสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยหารายชื่อลูกค้านะครับ เว็บไซต์เบอร์โทรนะครับแล้วก็อีเมลมาได้ง่ายๆนะครับเรียกว่าเร็วกว่าวิธีอื่นมากๆนะครับตามที่เห็นด้านบนนี้เลยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งการหารายชื่อลูกค้านะครับการเอาเบอร์โทรไปสร้าง custom audience ทุกอะไรแล้วก็เอาไปยิง ad บนทางด่วนนะครับที่เราไม่ต้องไปรถติดแข่งกับคนอื่นนะครับมีสอนอย่างละเอียดในคอร์สที่ชื่อว่า เอ ไอ Lead Gen นะครับถ้าใดสนใจก็ทักแชทมาได้เลยครับ